รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเตรียมลงพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีและนครศรีธรรมราชวันพรุ่งนี้ติดตามการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพร้อมกำชับให้ความสำคัญสูงสุดดูแลความปลอดภัยชีวิตประชาชน
นางสาวไตรศุลี ไตรสรณกุล เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย และโฆษกกระทรวงมหาดไทยเปิดเผยว่าจากสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้และสถานการณ์ดินโคลนถล่มที่ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตนั้นนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเตรียมลงพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีและจังหวัดนครศรีธรรมราชเพื่อติดตามการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพร้อมรับฟังปัญหาอุปสรรคในพื้นที่เพื่อพิจารณาการให้การสนับสนุนในด้านต่างๆพร้อมได้กำชับอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยผู้ว่าราชการจังหวัดที่มีสถานการณ์ในขณะนี้ไม่ว่าจะเป็นสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชชุมพรระนองให้ประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยโดยเน้นย้ำว่าให้ความสำคัญสูงสุดกับการดูแลความปลอดภัยในชีวิตประชาชนทางนี้ตามรายงานของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยล่าสุดพบว่ายังคงมีสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่สี่จังหวัดได้แก่ชุมพรระนองสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชรวม ยี่สิบเจ็ด อำเภอ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ตำบล แปดร้อยสิบสี่ หมู่บ้านประชาชนได้รับผลกระทบ สี่หมื่นสามพันห้าร้อยเก้าสิบห้า ครัวเรือนมีผู้เสียชีวิต สาม รายในจังหวัดนครศรีธรรมราชจากเหตุดินโคลนถล่ม สัทวีศรีวิบูลย์รายงาน